ก็จะน่าจะมีสมาชิกสนชซึ่งล้วนแล้วเนี่ยนะคะเลยครึ่งหนึ่งเป็นทหาร จะทำได้หรือเปล่า เพราะว่ากฎหมายฉบับนี้นะคะพยายามผลักดันมาตั้งแต่ปี ห้าสอง แต่ไม่ได้ถูกหยิบยกมาพิจารณาด้วยประการใดก็แล้วแต่ แต่ในรัฐบาลชุดนี้จัดเลยค่ะ และถ้าไม่มีการท้วงติงจากต่างประเทศอย่างที่คุณสุภเกียรติว่าทุกอย่างอาจจะสะดวกโยธินไปแล้วก็ได้ <laughs> ตอนนี้อาจสะดุดบ้าง แต่ก็อาจจะมีภาพเล็กน้อย ขอแปรยติไม่เห็นด้วยนะคะะคุณบุญกลมบ้างค่ะ กับประเด็นเรื่องการลี้ภัยรวมไปถึงเรื่องของศาลทหารด้วย
ครับคือเรื่องลี้ภัยของคุณยิ่งลักษณ์นะครับคือ ต้องบอกว่าเป็นพวกมโนคือจริงๆแล้วนะครับ เริ่มแรกเลยท่านยิ่งลักษณ์ท่านก็พูดออกมาชัดเจนนะครับท่านแหลงชัดเจน
ค่ะ
ผ่านเฟซบุ๊กของท่านนะครับบอกว่าท่าน จะต่อสู้ร่วมกับพี่น้องประชาชนเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยกลับคืนมานะครับอันนี้ก็คือท่าทีที่ชัดเจน นะครับ แล้วก็ผมคิดว่า ผมยังเชื่อมั่นนะแล้วก็มั่นใจว่าท่านนายกท่านจะไม่ลี้ภัย
อืม
นะครับแล้วก็ไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นที่จะต้องลี้ภัย
ค่ะ
หนึ่งก็คือว่า ท่านเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของท่าน
ค่ะ
นะครับและผมคิดว่าพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ ชาวไร่ชาวนาที่ได้รับประโยชน์จากโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยครับก็พร้อมในการที่จะให้กำลังใจท่าน
ค่ะ
เพราะเขาเหล่านั้นก็ชัดเจนนะครับตั้งแต่ประกาศใช้โครงการนี้ ข้าวก็ขายได้ราคาดีนะครับสามารถปลดปลดหนี้เปลื้องสินออกไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละคือจะเป็น
ค่ะ
เป็นเขาเป็นกำแพง ในการที่จะทำให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์มีกำลังใจในการที่จะสู้ต่อไป
ค่ะ
นะครับประการที่สองนะครับผมเชื่อว่าเมื่อท่านอยู่แล้วนะครับท่านก็จะได้รับความชื่นชมได้รับคะแนนนิยมพุ่งสูงขึ้นเหมือนกับที่คุณพิเชษพูดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือคุณพิเชษบอกว่า ผมต้องเริ่มก่อนนะครับเริ่มเริ่มตั้งแต่เรื่องปองดองคุณพิเชษเขาบอกว่าเรื่องปองดองเกิดขึ้นยากเนื่องจากมีการหยิบเอาคดีที่สุ่มเสี่ยง
ค่ะ
ทำให้เกิดการเผชิญหน้ามาบีบ ให้อีกฝ่ายเข้าตาจนนะครับเช่นคดีถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์โครงการรับจำนำข้าวคดีการสลายการชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตอนนี้คะแนนนิยมของคุณยิ่งลักษณ์พุ่งสูงขึ้นมากเพราะคะแนนสงสารจากพี่น้องประชาชน
อืม ค่ะ
คุณพิเชษเขามองงี้ว่าพรรคเพื่อไทยวางเกมให้ประชาคมโลกเห็นว่าแม้คุณยิ่งลักษณ์จะเป็นผู้หญิงแต่กำลังต่อสู้กับการถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพจากรัฐบาลทหารเหมือนกับนางองซานซูกี
ค่ะ
โดยมีสหรัฐอเมริกาเล่นบทพระเอกอยู่เคียงข้าง นะครับ
ค่ะ
เรียกเสรีภาพคืนให้อดีตนายกไทย ขอเตือนอย่าเปิดศึกภายนอกประเทศนั่นนี่คุณพิเชษเตือนรัฐบาล
อ่า
พลเอกประยุทธ์นะครับ
ยุทธศาสตร์เพื่อไทยอาจใช้ในประเทศไม่ได้นะคะแต่ยุทธศาสตร์เพื่อไทยใช้กับโลกได้
ครับ แล้วอีกอย่างนะครับไอ้พวกที่มาปูดข่าวว่าคุณยิ่งลักษณ์จะลี้ภัยไปต่างประเทศก็คือพวกที่
<laughs> ในมุมคุณพิเชษ
พวกที่อะไรเขาเรียกว่าเออเขาเรียกว่าพวกอะไร พวกพวกที่ไม่ คือพวกที่ต้องการให้คุณลี้ให้
คุณยิ่งลักษณ์หนีออกนอกประเทศ
หนีลี้ภัยก็คือเป็นพวกที่ต้องการให้คุณยิ่งลักษณ์ลี้ภัย
อืม ค่ะ
นะครับคือไม่ใช่ต้องคือไม่ใช่ไม่ต้องการนะแต่ต้องการให้ลี้
ค่ะ
เจตนาดีแต่ประสงค์ร้าย
ภัย นะครับ
ปากบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้ แต่ในใจเนี่ยจงหนีจงหนีจงหนี
เออ ใช่จงหนีคือพวกพวกนี้คือคือพวกกลัว
ผมดีใจมาก
ค่ะ
กลัวคุณยิ่งลักษณ์กลัวพรรคเพื่อไทยกลัวแม้กระทั่งเงาของคุณยิ่งลักษณ์ นะครับ
ถือตะเกียบยังกลัวเลยค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เออ แม้กระทั่งไอ้อะไรใบไม้หล่นก็ยังกลัวเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าพวกนี้คือพวกแพ้เลือกตั้งนะครับไม่เคยเอาชนะเลือกตั้ง
อืม ค่ะ
ชนะพรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยเพื่อไทยพลังประชาชนเลย นะครับพวกนี้คิดอยู่อย่างเดียวว่าเมื่อไหร่พรรคเพื่อไทยเมื่อไหร่เมื่อไหร่ คุณทักษิณเมื่อไหร่คุณยิ่งลักษณ์จะวางมือทางการเมืองหรือติดคุกไม่ออกมาเล่น ไม่เล่นการเมืองเสียที
ค่ะ
คือพวกนี้ไม่ต้องการให้คุณคุณยิ่งลักษณ์ออกมาเล่นการเมืองนะครับ
อืม
แต่เขาลืมเลยว่าจริงๆแล้วนะครับ ผมว่าเขาเรียกว่าเมื่อก่อนต้องยืมว่าตายสิบเกิดแสนนะ
อ่า
นะครับเหมือนในยุคหนึ่งที่เขาพูดกันนะครับ
ใช่ค่ะ
คือถึงแม้จะฆ่าคุณยิ่งลักษณ์ให้ตายในตายทางการเมืองนะ
ค่ะ
แต่ว่า ก็จะมียิ่งลักษณ์หนึ่งยิ่งลักษณ์สองยิ่งลักษณ์สาม
เกิดอีกจำนวนมากค่ะ
เกิดขึ้นอีก นะครับอันนี้ไม่ใช่เพราะ ชื่อเสียงส่วนตัวนะแต่เรื่องเรื่องอุดมการณ์เรื่องแนวความคิดเรื่องประชาธิปไตยนะครับต้องไม่ลืมว่า ตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยเนี่ยเขาถูกกระทำมาตลอด
อืม
นะครับ ถูกกระทำไม่ได้ถูกกระทำจากพรรคการเมืองนะ
ค่ะ
แต่ถูกกระทำจากอำนาจนอกระบบซึ่งเป็นเผด็จการ
ค่ะ
นะครับถ้าถูกกระทำจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยมาก
เรื่องการเมือง
เป็นเรื่องของการเมืองเป็นการต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตยนะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็อาจจะโค่นพรรคเพื่อไทยโค่นยุนยิ่งลักษณ์ลงได้นะครับเปิดไอ้ไฟไว้วางใจหรือตั้งกระทู้อะไรก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องวิธีทางทางประชาธิปไตยแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นการต่อสู้กับอำนาจนอกระบบในที่สุดเมื่ออำนาจนอกระบบเขาเห็นท่าจะไม่ไหวหรือคุณยิ่งลักษณ์หรือพรรคเพื่อไทยที่เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆเขาก็ต้องใช้วิธีการที่มัน
ค่ะ
ไม่ใช่วิธีทางประชาธิปไตยในที่สุดก็
อืม
คือรัฐประหารนะครับ
ค่ะ อ่ะ
เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ที่พวกที่ต้องการให้คุณยิ่งลักษณ์ลี้ภัยก็คือพวกที่แพ้เลือกตั้ง
นั่นแหละ
นะครับ
ค่ะ ที่เป็น ที่เป็นตัวการสำคัญเนี่ยที่นิดนึงค่ะ ขอหนึ่งนาทีนะคะ คุณบุญกลมมองว่าไอ้กรณียุทธศาสตร์ที่จะมากลุ่กระแสข่าว การนำข่าวเพื่อที่จะพยายามบีบคั้นให้คุณยิ่งลักษณ์ออกโดยที่ไม่มีหลักฐานเนี่ยค่ะ อันเนี้ย เชื่อว่าคุณยิ่งลักษณ์น่าจะมั่นคงแล้วก็ต่อสู้ แต่กรณีความบีบคั้นจากปปชนี่เป็นไปได้ไหมคะ เรื่องอัยการที่จะส่งฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็กำลังเข้าสู่กระบวนการ นี่ยังจะมาเอาผิดทางแพ่งเรียกร้องค่าเสียหายอีกหกแสนล้าน กรณี จี ทู จี เนี่ยค่ะมันมันน่าจะเป็นตัวบีบอีกทางหนึ่งที่เป็นรูปธรรมมากกว่าการสร้างข่าวเพื่อที่จะบีบคั้นหรือเปล่า
ครับ คือ คือผมว่าในประเด็นนี้นะครับมันเป็นเป็นทางการเมือง
ค่ะ
นะครับแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาก็ยังบอกว่าการถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์คือเป็นเรื่องของการเมือง
อืม
นะครับการเอาผิดทางแพ่งหรือการคดีอาญาทั้งหลายก็เป็นเรื่องของการเมืองทั้งนั้นนะครับเมื่อเป็นเรื่องของการเมืองผมคิดว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็ต้องสู้
อืม
นะครับก็ต้องสู้
ค่ะ
นะครับแล้วผมอยากยกตัวอย่างเคสเอาเคสของกรณีของสถานการณ์ชุมนุมปีห้าหนึ่งนะครับเข้ามาพูดถึงนิดหนึ่งเพราะว่าปีห้าหนึ่งคนที่ถูกกำลังจะเล่นงานกำลังจะถูกเล่นงานก็คือคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
ค่ะ
พลเอกชวลิตยงใจยุทธแล้วคุณพัชรวาทวงศ์สุวรรณคุณพัชรวาทเป็นน้องชายพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
แล้วเป็นสมาชิกส
รู้
นชด้วยนะ
สนชด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะครับผมคิดว่าผมไม่แน่ใจว่าปปชกำลังทำและกำลังเล่นอะไรอยู่
อืมค่ะ
นะครับ เรา
<laughs> รอดูต่อไป
เราดูต่อไป
<laughs> คุณกำลังทำอะไรนะคะแต่ที่แน่ๆค่ะสิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่กำลังบีบคั้นหรือบางคนเรียกไล่ล่าบางคนบอกถูกกระทำหรือบางคนบอกรังแกเนี่ยค่ะมันมีการสร้างประโยคนึงในโลกโซเชียลที่บอกว่าถ้าคุณสู้เราสู้ด้วยเชื่อว่าน่าจะเป็นแรงใจสำคัญสำหรับคุณยิ่งลักษณ์ที่จะทำให้ตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งในการต่อสู้กับกระบวนการที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการหยิบข่าวมาคุยแล้วค่ะพรุ่งนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อกับประเด็นนักศึกษาค่ะเลือกตั้งที่ลักนะคะลักไปลักมาโดนไปสองข้อหาสำหรับนักศึกษาแต่ทนายอานนท์นี่แหละค่ะหลายคนบอกกล้าหาญมากไม่ขอเงื่อนไขใดๆที่กำลังจะสร้างขึ้นเราคุยกันต่อพรุ่งนี้นะคะวันนี้หมดเวลาค่ะคุณบุญกลมดงบังสถานคุณสุภเกียรติธารณกุลคุณศรีอินทปันตีและดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ